ส่วนข้า คือ คอยนิมูล
Moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับสำหรับ คลิปในช่วงวันจันทร์นะครับ ความที่ ข่าวเนี่ยมันน้อยไปหน่อย ผมก็จะเอาเหรียญมีม กับกลุ่มเหรียญของทางฝั่งของอเมริกา ไว้ท้ายคลิป นะ รวมถึงคลิปของฝั่งของเหรียญ LUNA หรือ XRP อ่ะ มันก็เยอะเท่าไหร่หรอกนะครับก็เลยรวมเลย นะครับแล้วก็เหรียญมีมก็ไม่ได้มีข่าวสำคัญอะไร นะถ้าอยากจะฟังก็ตามสไลด์ด้านหลังเลยนะครับ ก่อนอื่นผมขอโปรโมทกระดาน Bitget ท่านใดสนใจในการฝากเหรียญ Luna Classic นะครับ ดอก 5-8% ในเดือนนี้ คิดเป็นรายปี ระยะเวลาการฝากคือ 30 วัน กระดาน Binance Thailand สภาพคล่องดี เหรียญเยอะ อนาคตมีระบบ Stake Earn Saving ผมจะทิ้งลิงก์ เอาไว้ ใต้คลิปนี้ ตอนนี้ เรามาพูดถึงเรื่องของ Luna Classic นะครับ เป็นข่าวดีมาก จริงๆมีอยู่2ข่าวซึ่งผมว่าน่าจะประมาณวันที่1กับวันที่2หรือวันที่3น่าจะได้อัปเดตตัวเลขการเผาของ Binance อันนี้เป็นข่าวแรกเลยที่ ช่วงนี้ตลาด มี วิถี mini bull นะครับหรือ Bitcoin Bull Run ก็จะมีผลต่อ Luna Classic แน่นอน นะครับไม่มากก็น้อย ฉะนั้นข่าวแรกเนี่ยก็ถือว่าเป็นข่าวที่ดีนะครับคือรอ Binance แหละ นะครับเราก็ราคายิ่ง มา mini bull ของ Bitcoin ประมาณนี้เรื่องของ Spot Bitcoin ETF นะครับก็ทำให้ราคาของ Luna Classic ไปได้ไกล มากยิ่งขึ้น นะครับ กับข่าวที่2นะครับเรื่องของ คดี เกี่ยวกับการฉ้อโกง ก็เป็นไปอย่างตามที่คาด นะครับ แต่เนี้ยยังไม่มี reference ผมแปลมาจากข่าวต่างประเทศนะครับไม่มี reference ว่าใครเขียนมาอะไรอย่างนี้ แต่อยากให้ทุกคน ฟังหูไว้หู นะครับเพราะว่าอันนี้อาจจะเป็นการเล่น เพื่อจะเข้าประมาณวันที่1พร้อมกับการเผาเพราะจะมีการปรับราคาขึ้นก็ได้นะครับ นั่นก็คือ ตอนนี้มันว่าความกันไปหลายวันแล้วเนาะเรื่องของ Do Kwon เรื่องของคดีทุจริตฉ้อโกง เขามีการสรุปคดีมา ว่าตัวของ SEC เนี่ย โอ้ยากนะครับในการเอาผิดคดีฉ้อโกงของ Do Kwon นะครับมันหาไม่ได้ เขาคงพยายามแล้วแหละนะครับไปหาเซิร์ฟเวอร์ของฝั่งของเกาหลีใต้นะครับข้อมูลว่า Do Kwon ดึงเงินอะไรออกไป นะครับ ก็ มันใช้ไม่ได้นะครับ ถ้า เอาจริงๆอ่ะนะครับเรื่องของการล้ม USTC เนี่ย มันต้องมาดูฝั่งของอเมริกา เพราะการจดทะเบียน Stablecoin จะอยู่ฝั่งของ Citadel นะครับถ้าเกิดขุดสาวราวเรื่องไปจริงๆ คนที่ผิดอาจจะไม่ใช่แค่ Do Kwon คนเดียว อาจจะเป็นฝั่งนู้นด้วย นะครับอาจจะสมรู้ร่วมคิดหรือ Do Kwon ไม่ได้ร่วม ด้วยก็ได้ แล้วแต่คนจะคิดแต่ส่วนตัวผมถ้ามาอย่างนี้ มันหัวกันแหละ นะครับมันจะออกมาเป็นยังไงก็ว่ากันนะครับ ก็ข่าวของ Do Kwon เนี่ยประมาณนี้นะครับว่าเอาผิด Do Kwon ยาก นะครับหลักฐานอะไรก็ไม่ค่อยมี นะครับฉะนั้นสิ่งที่ผมกลัวเหมือนกันเรื่องของ XRP เนี่ยแหละ นะครับไม่ใช่ของ XRP ของ Ethereum นะครับคือจะเอา Ethereum เป็น Security ให้ได้ เสร็จแล้วก็ทู่ซีฟ้องเข้าไป นะครับเอาอะไรมาก็ไม่รู้ เสร็จแล้วพอลากไปลากมาก็ถ่วงเวลา นะครับมันน่าจะออกมาเป็นอย่างนั้นเดี๋ยวเราก็ดูความคืบหน้าแล้วกันของ Ethereum เรามาดูฝั่งของ Brad Garlinghouse ของ CEO ของ Ripple นะครับของ XRP มาถึง อาคารศาลในนิวยอร์ก มีการเจรจายุติข้อกล่าวหาของ SEC นะครับตามข้อมูลของแพลตฟอร์มเขา Listener ซึ่งเป็นข้อมูลสาธารณะเกี่ยวกับคดีต่างๆในสหรัฐอเมริกากิจกรรม ที่เรียกว่าการประชุมการระงับข้อพิพาท การจัดขึ้นใน วันนี้คดี Ripple SEC ผู้ฟังในศาล เยอร์อาแลน วี อุสลาสมา คอน เฟียรันซีนะครับ อิสคิน ลิ จินนิจินอิน บุนกัน นะครับแล้วก็ ยาซา นาคา กินีนะครับ แล้วก็ โกสเทเรนแล้วก็ โกเซลนะครับ อย่างไรก็ตามอย่าง อัลเนอร์ เทอร์เรตนะครับ ข่าวเกี่ยวกับสกุลดิจิตอลของ Fox Business มีชื่อ ที่อ่านผมอาจจะอ่านผิดอ่านผิดแน่นอนนะครับ แล้วอ่านตะกุกตะกักด้วย นะครับ ผู้เข้าไปฟังสารเหล่านี้ก็ ปัญหาคือมันไม่ใช่ชื่อภาษาอังกฤษด้วยเนาะ นะครับ เราก็ไม่ใช่ภาษาอังกฤษของฝั่งของอเมริกาด้วยก็จะสะกดยากหน่อย นะครับ เขาบอกว่า ข่าวสกุลเงินดิจิตอลของ Fox Business เนี่ยกล่าวการแถลงการ ของเธอว่ากิจกรรมดังกล่าวถูกพบเห็นในเขา Listener แต่เมื่อเธอพยายามที่จะเข้าถึง Ripple เธอได้รับแจ้งว่าไม่มีอะไรแบ่งปัน การมาถึงของ Brad Garlinghouse นะครับ CEO ของ Ripple ประธานของเจ้าหน้าที่ฝ่ายกฎหมายของ Stuart Alderoty นะครับ ที่อาคารศาลในนิวยอร์กในไม่กี่นาที ทำให้เกิดคำถามว่ามีการประชุมข้อตกลงระหว่าง SEC กับ Ripple หรือไม่ นะครับ เพราะว่าแบรด เกริงเฮาส์ไปตรงนั้น ตามวันที่นัด ซึ่งเขาก็จะไปส่งเรื่องของ บัญชีนะครับ ตามที่ SEC เขาเรียกร้อง แต่ปัญหาคือคุณแกรี่เกเซอร์ เรียกเท่าไหร่จริงๆกันแน่ อันเนี้ยเดี๋ยวเราต้องดูนะครับ เพราะข่าวบอก 2,000 ล้าน แต่เอาจริงๆกับความผิดของ Ripple หรือ XRP ควรจะเสียเท่าไหร่ อันนี้ไม่มีใครรู้ และหลักฐานที่ส่ง ก็มีการเปิดเผย นะครับ ในศาล ก็คิดว่าจะมีการแกะตากัน แล้วก็มีการตกลงกัน จะมาตัดสินในเดือนเมษาอีกนะครับ แล้วก็อีกทีคือพฤษภาด้วย มี3ช่วงเวลาเลยกะปั่น วายวอด นะครับ ไม่รู้จะวายวอดหรือเปล่า นิ่งเป็นเป่าซากเลยนะ XRP เหมือนรออะไรสักอย่างหนึ่ง สักพักหนึ่งนะครับ ตอนนี้นะครับเรามาดูการเคลื่อนย้ายของวาฬไม่ว่าจะเป็น Bitcoin Ethereum XRP Chainlink มากกว่าประมาณ 618 ล้านดอลลาร์ นี่คือจุดคริปโตที่กำลังจะบอกว่า จะมีการเคลื่อนไหวใหญ่ ข้อมูลนี้มาจาก One Alert นะครับ เผยเห็นว่า Bitcoin มูลค่ามากกว่า 350 ล้าน ซึ่งเป็นสินทรัพย์เข้ารหัสลับอันดับต้นๆ ตามมูลค่าอันตลาดถูกย้ายไปในธุรกรรมแยกกัน 2 รายการ การทำธุรกรรมครั้งแรกพบว่าคริปโตวานเนี่ยย้าย 3,599 BTC ซึ่งเงินดอลลาร์เนี่ยประมาณ 252 ล้านดอลลาร์จากกระเป๋าเงินที่ไม่รู้จักนะครับ อีกกระเป๋าหนึ่ง ในขณะที่ธุรกรรมครั้งที่ 2 เห็นประมาณ 1,500 BTC ประมาณ 105 ล้านดอลลาร์ เปลี่ยนจากกระเป๋าเงินไปยังกระเป๋า Unknown Wallet ที่ไม่ได้รู้จัก Bitcoin มีการซื้อในราคา 69,671 ดอลลาร์ ในขณะที่เขียนลดลง 1.9% ใน 24 ชั่วโมง แต่มีการเพิ่มขึ้นถึง 10.7% จากระดับต่ำสุดในรอบ 7 วันนะครับ ตอนนั้นอยู่ที่ 62,932 ดอลลาร์ ที่ตั้งไว้ในวันที่ 22 มีนาคม จากข้อมูลของ One Alert พบว่าคริปโตวานได้ย้าย XRP มูลค่า 100 ล้านดอลลาร์ เป็นสินทรัพย์ดิจิตอลที่เกี่ยวข้องกับแพลตฟอร์มการชำระเงินของ Ripple และน้อยกว่า 100 ล้านดอลลาร์จาก Ethereum แต่ละรายการซึ่งเป็นสินทรัพย์การเข้ารหัสลับ ที่ใหญ่เป็นอันดับที่ 2 ตามมูลค่าของตลาด แล้วก็มี Chainlink นะครับ การบริการของ Oracle อีก ผมขอคั่นเอาไว้ตรงนี้ละกัน ฉะนั้นธุรกรรมอื่นๆนะครับ One Alert ได้แก่ประมาณ 210 ล้าน XRP มูลค่า 128 ล้านดอลลาร์โอนจากกระเป๋า Unknown Wallet ไปอีกกระเป๋าหนึ่งนะครับ แล้วก็ 15,000 ETH นะครับ มูลค่า 53 ล้านดอลลาร์นะครับ แล้วก็ลิงก์ประมาณ 4,220,000 ลิงก์นะครับ ก็ประมาณ 4 ล้านดอลลาร์ แล้วก็ประมาณ 80 ล้านดอลลาร์ โอนจากกระเป๋าเงินที่ไม่รู้จักคร่าวๆนะครับว่า Bitcoin หลังจากนี้แล้วก็เหรียญใหญ่ๆ จะมีการเคลื่อนไหวใหญ่อีกรอบในสัปดาห์หน้า ตอนนี้นะครับทางเหรียญมีมทางฝั่งของจีน จะมีอยู่ใน chain ของ Neo ด้วยนะครับ อีกหน่อย Neo ก็จะเป็น chain ที่ใหญ่ เป็นฝั่งของฮ่องกงและเอเชียนะครับ ก็สามารถเปิดแพลตฟอร์มที่ชื่อว่า Force Win Network DeFi นะครับ กิจกรรมที่เพิ่มขึ้นโดยรอบของ Meme Coin บน Neo ก็สะท้อนให้เห็นแนวโน้มปัจจุบันเครือข่ายเช่น Solana Ethereum แล้วก็พวก L2 อื่นๆนะครับ เริ่มมีเหรียญมีมของตัวเอง ในปี 2024 เดือนมีนาคมนะครับ มี เหรียญมีมน่ะของฝั่งของ Neo เหมือนกันได้แก่ชื่อว่าShrutebucks นะครับหรือสะกดว่า SCHRUTE แล้วก็ฟังคลอยหรือฟัง F Coin นะครับหรือ F แล้วก็ The Hong Fi หรือ HD นะครับ ฉะนั้นมีมคอยก็ เดี๋ยวเราจะไปดูเรื่องของค่าแก๊สกันอีกที คู่จับนะครับคู่ในการเทรดอ่ะส่วนใหญ่เขาจะเป็น BNEO นะครับคล้ายๆกับ WBTC นะครับก็คือต้องเปลี่ยน เหรียญที่อยู่ในเครือข่ายของ Neo ก่อนนะครับ ก็ประมาณนั้นนะครับแต่ละชุดประกอบด้วยค่าแก๊สที่แตกต่างกัน นะครับ อย่างอุปทานทั้งหมดอย่างเหรียญแฟงก็ประมาณ 796,748 แฟงนะครับ บูชบัคนะครับประมาณ 1,180 ล้าน F นะครับประมาณ100 ล้าน เฟยหงเฟยนะครับประมาณ1,000 ล้านนะครับแล้วก็มีคอยตัวอื่นๆอีก นะก็เอาแจ้งไว้ประมาณนี้ละกันผมยังไม่เจาะนะครับเพราะเหรียญนี้ ยัง ราคายังไม่ดี นะครับแต่ถ้าเกิดมีเม็ดเงินเข้าเมื่อไหร่ มีมคอยพวกนี้ พุ่งแน่นอน คล้ายๆกับตัวของโซ Aptos Network Plus นะครับกิจกรรมพุ่งขึ้นสะท้อนให้เห็นถึงการพุ่งขึ้นถึง 48% นะครับเนื่องจากกระแสของ Ethereum พวก Layer 2 ต่างๆนะครับกำลังจะมานะครับแล้วก็กระแสของ Ethereum ด้วย นะครับ ฉะนั้นโทเค็นอย่าง APT เพิ่มขึ้นอย่างน่าประทับใจ 48.82% ในช่วง 30 วันที่ผ่านมา การเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วถึงระบบนิเวศแบบไดนามิก นะครับและเนื่องจากผู้ใช้งานรายวันเพิ่มขึ้น เป็น 2.5 ล้านรายนะครับเพิ่มเป็นการเพิ่มขึ้นอย่างมาก ต่อมานะครับก็เป็นเหรียญทาง DOGWIFHAT นะครับหรือ WIF ก็เนื่องจาก Michael Novogratz นะครับนักลงทุนด้านคริปโตเป็นเศรษฐีชาวอเมริกันแสดงความเสียใจอย่าง มีไหวพริบนะครับและก็ไม่ได้ถือเหรียญมีมอย่าง Solana ที่เติบโต อย่างรวดเร็วอย่างDOGWIFHAT หรือ WIF นะครับ Novogratz นะครับก็น่าจะเป็นญาติของ Mike Novogratz แหละที่เป็น CEO ของ Digital Galaxy นะครับกล่าวในการประชุมครั้งล่าสุดที่แมนฮัตตันนะครับตามที่ระบุไว้ในรายงานของ Bloomberg จากนั้นการประชุมก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับการเพิ่มขึ้นของ Bitcoin นะครับมันก็ไป สู่เงินสกุลดิจิตอลอื่นๆ ฉะนั้น WIF ก็เป็นตัวหนึ่งที่ ได้รับผลตรงนั้นนะครับฉะนั้นเขาบอกไม่ได้ถือเขาก็ถือว่าโชคดีนะครับเขาบอกว่าฉันไม่ต้องการ ไมโนแกพูดติดตลกเรียกเสียงหัวเราะจากผู้ชม นะครับสิ่งที่เขาสนใจก็คือ Bitcoin นั่นเอง นะครับดังนั้น Solana meme coin พวกนี้ถึงแม้จะมีการพุ่งอย่างรวดเร็วเขาไม่ได้สนใจ เพราะเขารู้ว่ามันเป็นการปั่น นะครับ เขามีเงินขนาดนั้นแล้วคงไม่เล่นเหรียญมีมแล้ว นะครับ ฉะนั้นไมโนแกสก็แสดงประสิทธิภาพของ WIF นะครับที่ WIF ขึ้นก็เพราะแซมนั่นแหละ นะครับซึ่ง ตอนนี้เขาวัดแนวต้านคือ5ดอล นะครับแต่ปัญหาคือ WIF เริ่มหมดแรงแล้ว นะครับไปไม่ถึง5ดอลไปประมาณ 4.8 ดอล นะครับ ต่อมาเป็นเหรียญ PEPE นะครับตอนนี้ก็เป็นเหรียญที่มีการขยับดีนะ สำหรับส่วนตัวผมแต่ว่า มันก็มีอะไรหลายอย่างที่ยังต้องขยับอีกนะครับหนึ่งในนั้นคือราคาบิตคอยน์ยังไม่ได้ขยับต่อ ฉะนั้นเหรียญพวกนี้ก็อาจจะเลยไม่ได้ขยับดีนะครับเท่ากับตอนที่บิตคอยน์ขึ้นมาถึง 73,000 ในเวลาที่ผ่านมา ทำให้ PEPE ศูนย์ตัดศูนย์ได้นะครับ มาอีกตัวด้วยกันนะครับโทเค็น ทีมแมวเป็นเหรียญมีมนะครับ ก็เป็นผู้นำอย่างต่อเนื่องอย่างเช่นคำว่าเหมียวนะครับหรือ MEW เป็นผู้นำ นะครับของเหรียญมีมในช่วงนี้อันนี้ก็เป็นเหรียญของ Solana นะครับแล้วก็เล่นกระแสตลาดกระทิงด้วย นะครับเราก็เพิ่มขึ้น 9% ในวันนี้แตะเกือบ 70,000 ล้านดอลลาร์ นะครับในภาคส่วนนี้อันนี้เป็นมูลค่าของตลาด นะครับซึ่งเกินกว่า 8,000 ล้านดอลลาร์นะครับปัจจุบัน นะครับจริงๆผมว่าน่าจะ 7,000 ดอลลาร์ นะครับอันนี้มันเติมศูนย์มาน่าจะเป็นการผิดของการแปลมากกว่า ฉะนั้นตัวนี้นะครับก็เป็นมีมคอยปัจจุบันที่อีกตัวหนึ่งที่ ขอให้ได้แบบเกาะกระแสตัวของ Solana นะครับแต่จะเป็น เหรียญข้างในของสาวกของแซมจริงหรือเปล่า อันนี้ผมไม่แน่ใจ ในข้อมูล Look on Chain ก็กล่าวว่าเทรดเดอร์เนี่ยนะครับในยุคแรกๆหลายคน สร้างรายได้จาก เหมียวเนี่ยนับล้านด้วยนะครับโดยเริ่มซื้อขั้นต่ำเพียง30 โซ เทรดเดอร์รายหนึ่งได้เปลี่ยนการลงทุนประมาณ 6,000 ดอลลาร์ให้เป็น 530,000 ดอลลาร์นะครับในไม่กี่ชั่วโมงฉะนั้นกระแสที่อยู่เบื้องหลังของเหมียวเนี่ย ดูเหมือนจะมีการเปลี่ยนแปลงความสนใจเนื่องจากผู้ชื่นชอบเหรียญมีมเนี่ยมักจะมอง หา การขายล่วงหน้านะครับคือ ตอนตลาดกระทิงแล้วก็จะมีการทิ้งลงแรงๆนะครับก็ตัวของเหมียว ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ก่อนจะเข้าข่าวสุดท้ายด้วยกันก็คือ Bonk นะครับส่งสัญญาณแจ้งเตือนข้อบกพร่องในการซื้อขายของ Bonk Bot นะครับ มิชบอนะครับนักพัฒนาโดดเด่นชุมชนของ Dogecoin ได้หยิบยกข้อกังวลเกี่ยวกับ Telegram ซื้อของ Bonk Bot บอทนี้มีไว้สำหรับการซื้อขายสกุลดิจิตอลบนบล็อกเชนของ Solana มีการใช้ประโยชน์ตามรายงานนะครับตามที่โพสต์บนโซเชียลมีเดียคำเตือนของ มิชบอนะครับมุ่งเน้นไปที่อันตรายอาจเกิดขึ้นกับเจ้าของบอทเพื่อการแลกเปลี่ยนเหรียญมีมอย่าง Bonk ได้มีการแจ้งเตือนว่านักพัฒนาซอฟต์แวร์มุ่งไปที่ช่องโหว่ของกระเป๋า ที่เป็น hard wallet นะครับ ของอันนี้ก็น่าจะ มีการเทขาย Bonk อย่างต่อเนื่อง นะครับก็เลยเป็นเหตุที่ทำให้ Bonk ไม่ได้ขึ้น ดี ตามเหรียญอื่นๆ ฉะนั้นตอนนี้นะครับเราก็มาดูเหรียญ ฝั่งของ Grok AI ด้วยกัน อีลอน มัสก์นะครับก็เป็นคนโพสต์ในโซเชียลมีเดีย X ได้ล้อเลียนการอัปเดตครั้งใหญ่ของ Grok AI ของโมเดลภาษาขนาดใหญ่ที่ตัวย่อว่า LLM ของอีลอน มัสก์ก็กล่าวบนแพลตฟอร์ม X ว่าทีม xAI เนี่ยกำลังฝึกอบรมโมเดลสำหรับ Grok 2 เป็นเวอร์ชันปรับปรุง แทนที่ Grok 1.5 เวอร์ชันที่เพิ่งเปิดตัว เมื่อวันที่ 28 มีนาคม ฉะนั้นเหรียญ Grok ต้องรีบสะสมเลยนะครับตัวนี้ ก็จะคล้ายๆกับ TokenFi ตอนนี้ไปถึง 0.2 แล้วครับ แป๊บเดียวเอง สำหรับการอ้างอิง Grok 1.5 เนี่ยจะมาพร้อมกับความสามารถ การให้เหตุผลตรรกะที่สูงขึ้น และจะสามารถประมวลผล ความยาวของบริบทได้ประมาณ 128,000 โทเค็น การอัปเดต ความสำคัญของโมเดลใหญ่นะครับตามรายงานรายละเอียดถึงประสิทธิภาพในการเขียนโค้ด งานที่เกี่ยวกับการคณิตศาสตร์ แม้ว่า ความก้าวหน้าของเวอร์ชัน Grok 1.5 แต่อีลอน มัสก์ก็โจมตีการแข่งขันปัจจุบันเมื่อเขากล่าวว่า Grok 2 เนี่ยจะเป็นผลิตภัณฑ์ AI ที่ล้ำหน้าที่สุด นะครับและมีความสามารถของ Grok 2 ก็ยังไม่ได้ถูกล้อเล่น แต่อย่างไรก็จะมีการรับรู้นะครับว่าปัจจุบันผลิตภัณฑ์ของ AI ที่ใช้มากที่สุดรวมถึง ChatGPT OpenAI รวมถึงผลิตภัณฑ์ของ Google ของ Gemini ก็สร้างโดยคุณสมบัติที่ใกล้เคียงกัน ฉะนั้น ก็ไม่แน่นะครับว่า Grok อาจจะมาแรง อันนี้อ่านอย่างที่หนึ่ง กับอย่างที่สองคือ Grok 2 อาจจะเปิด Presale เหรียญก็ได้ ใครจะไปรู้นะครับแต่ผมว่าอย่าเปิดตัว2เลย เอาตัวแรกให้มันรอดก่อน นะครับ ฉะนั้นอีลอน มัสก์ก็โพสต์วันที่ 29 มีนาคมปี 29 ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของ Grok เรื่องของ Luna Classic XRP มีอยู่ประมาณนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตาม เรามี กลุ่มนะครับ Mission New Moon VIP Luna Classic XRP PEPE เหรียญ AI อะไรอย่างนี้นะครับ เราก็ฝากกระดาน Bitget เอาไว้ด้วย และท่านใดสนใจในการ เล่นเหรียญต้นน้ำหรือศึกษาเหรียญต้นน้ำเรามีหลักสูตรอยู่ นะครับ เราจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้ก็สามารถที่จะเข้าไปศึกษา ดันได้ ผมก็จะเปิดคอร์สสอน นะครับ ก็จะปิดวันที่ 5 เมษายนนะครับ ที่จะมีสิทธิ์ที่จะเรียนก่อนสงกรานต์กับหลังสงกรานต์ นะครับ อีกทีผมจะไปเปิดตอนเดือนพฤษภาใครจะมาสมัครหลังจากนี้คือเดือนพฤษภาแล้ว นะครับ จะรับไม่กี่ท่าน ตามโควต้าที่ผมไหว นะครับ ในช่วงเดือนเมษาก็ สามารถที่จะสมัครกันต่อได้นะครับ แต่พอเดือนพฤษภาเราก็ว่ากันอีกรอบจะเปิดกันอีกรอบ นะครับ เปิดก่อน จ่ายก่อนได้กำไรได้ตารางก่อนนะครับ จะเรียนแบบตัวต่อตัว โอเค ข้อมูลโดยทั่วไปมีอยู่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้รับชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตาม แล้วสำหรับนี้ผมหวังว่า LUNA หรือ TERRA จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin the Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน Bitget เว็บ 3 เปลี่ยนจาก Mega Swap แต่สามารถเข้าถึงเหรียญต้นน้ำได้ก่อนใคร กระดาน Bitget สามารถสมัครกระดาน ใต้